สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของ องค์สมเด็จพระเทพที่เรารักกันนะคะ ได้ส่งเจ้าหน้าที่และก็รถผลิตน้ำดื่มของสภากาชาดไทยค่ะ มาทำน้ำสะอาดแจกจ่ายพวกเรานะคะ แม่ครูก็เป็น ส่วนกลาง <laughs> เป็นคนกลางไปขอมานะคะ แล้วก็เราก็เอามาแจกกัน ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ ตอนนี้มารอบที่สี่แล้วค่ะ มาขอน้ำที่รถผลิตน้ำดื่มสภากาชาดไทย ค่ะ มีธงกาชาดด้วย เออ นี่ Thai Red Cross Society <laughs> โอเคค่ะ สวยสวยงาม <laughs> ของพระเทพเหรอคะเนี่ย เออ ของสมเด็จพระเทพนะคะนี่หน่วยนี้ เจ้าหน้าที่บริการดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก เจ้าหน้าที่ทำงานตลอดวันเลย หยุดกี่โมงคะนี่ ห้าโมงเย็น โอเค ก็มีคนมาขอเหมือนกันเราเหมือนกัน สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทยค่ะ กับเราเหมือนกัน สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทยค่ะ ตาเอาหน้าแหมกอตา เจ้าแหมกอ เอาแหมเดี๋ยวใส่ฮือตาด้วยนะ เนาะ โอเคเดี๋ยวเอาฮือจ้าตาเนอะ เอาน้ำมาแจกที่โรงครัว <laughs> โรงครัวสมัครเล่น อ่า หม้อล้างไห วันนี้เอาไปบนดอยเหลืออาหาร อ่า โอเค อ่า โอเค การรักน้ำก็ช่วยได้เยอะค่ะ เวลาแจก แจกน้ำแก่ชาวบ้านนะคะ แม่ครูเป็นคนจับสายยางข้างบน ข้างล่างเขาก็เอามารองรับกันค่ะ เอาเอาเหลือเอามาลูกมา เอาเลย เออต้องไปเรียกว่าเอาไปเรียก ที่ไปซื้อขนมอ่ะมันยังมีเหลืออยู่เอาได้สองอันอ่ะไปให้พี่ แม่ครูขอขอบคุณ สภากาชาดไทยนะคะ คณะทำน้ำสะอาดแจก ขอบคุณแทนผู้ประสบภัยทั้งหลายค่ะ ขอบคุณมากวันพรุ่งนี้จะไปรบกวนอีกค่ะ